เกาะติดภารกิจของท่านแม่ทัพภาคที่ สี่ ได้ลงพื้นที่ฐานปฏิบัติการสร้างขวัญและกำลังใจให้กำลังพลสร้างบรรยากาศในพื้นที่เจาะไอร้องให้เป็นพื้นที่เจาะไอรักค่ะ พาคุณผู้ชมไปในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสโดยพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ และคณะได้เดินทางไปยังค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและค้างแรมรำลึก ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์ปล้นปืนค่ายปิลิงสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเดินทางไปเยี่ยมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านบ้านตางโงะหมู่ที่สองพร้อมพบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชนตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้านจากนั้นได้เยี่ยมชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดหนึ่งสอง สอบถามความเป็นอยู่เพื่อรับทราบถึงปัญหาและให้ข้อเสนอแนะเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมมีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ได้มีความพร้อมในทุกสถานการณ์ทุกภารกิจและต้องไม่ประมาทมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนรวมถึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและสร้างความเข้าใจถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่พร้อมจะเข้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่และในทุกโอกาสเพื่อนำสันติสุขกลับคืนมาในพื้นที่ค่ะ